ไปด้วยแล้วก็ประกอบกับในไตรมาสสี่เนี่ยเรื่องของราคาอาหารสดก็ลดลงนะคะภาคใต้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็ต้องเรียนว่าเศรษฐกิจภาคใต้นะคะยังอยู่ในที่ของรายได้แรงงานแล้วก็เรื่องของการบริโภคภาคเอกชนนะคะแล้วก็ขยายตัวนะคะทั้งในด้านของการลงทุนด้านการก่อสร้างแล้วก็เรื่องของการนำเข้าเครื่องจักรนะคะ ส่วนในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะก็เช่นเดียวกับประเทศนะคะก็คือลดลงนะคะตามราคาของซึ่งก็มีการขยายตัวต่อเนื่องนะคะเราจะเห็นตัวเลขของจำนวนว่าก็คือเป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะคะรัสเซียแล้วก็ยุโรปนะคะที่ยังคงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวก็ต้องบอกว่าเป็นผลดีมาจากเรื่องของ เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆค่ะก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะแต่ยังไงก็ตามก็ขอโน้ตไปนิดนึงว่าเราสามารถที่จะปรับราคาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดแสนสองหมื่น คนนะคะก็ใกล้เคียงกับตัวเลขเฉลี่ยที่ต้องการแรงงานเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ส่งผลไปเรื่องของรายได้นะคะแล้วก็แรงงานต่างๆเนี่ยก็รู้ประกอบกับเรื่องของ รถยนต์นั่งแล้วก็รถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะว่าพืชเกษตรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศที่มีแล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่มีเช่นเดียวเนี่ยนะคะก็หดตัวนะคะติดลบที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะคือเรื่องของการส่งออกนะคะก็ต้องบอกว่าการส่งออกเนี่ยก็ยังคงปรับตัวส่งออกไม้แปรรูปนะคะไม้ยางแปรรูปนะคะซึ่งมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะซึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด นะคะเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามีความต้องการของตลาดจีนนะคะที่มีความต้องการในเรื่องของน้ำยาง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะเทียบกับปีที่แล้วนะคะแล้วถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วก็คือปรับตัวตอนนี้เนี่ยตลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะสามารถปรับราคาขึ้นมาได้สูงกว่าช่วงก่อนโควิดแล้วเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับเรื่องเลยนะคะก็ทำให้เรื่องของการลงทุนภาคเอกชนในไตรมาสนี้ปรับตัวมาจากหมวดพลังงานที่ลดลงจากราคาน้ำมันดิบนะคะที่ลดลงแล้วก็รวมทั้งมีมาตรการภาคเป็นภาพรวมให้เห็นเศรษฐกิจของภาคใต้นะคะทั้งปีเลยเป็นสรุปภาพรวมให้เห็นว่าทิศทางที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างนะคะก็ต้องเรียนว่าถ้าเกิดเราดูภาวะเศรษฐกิจทั้งปีที่ผ่านมานะคะต้นต้นปีนะคะในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเห็นทิศทางของการฟื้นตัวนะคะที่ชัดเจนโดยเฉพาะมาจากเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะคะซึ่งต้องเรียนว่าจากการฟื้นตัวที่มีมาอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็เห็นภาพการขยายตัวนะคะของเศรษฐกิจภาคใต้นะคะซึ่งก็บอกเลยว่าส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะซึ่งเราจะเห็นเลยว่าทำให้เกิด จำนวนนักท่องเที่ยวนะคะถ้าเกิดเราดูในในกราฟนะคะ ค่ะก็ต้องเรียนว่าในไตรมาสสี่นะคะภาวะเศรษฐกิจของภาคใต้นะคะก็ ขยายตัวนะคะต่อเนื่องจากไตรมาสที่สามนะคะขึ้นมานะคะโดยที่มีแรงหนุนจากภาคการท่องเที่ยวนะคะที่มีการขยายตัวทำให้ภาคของการอุปโภคบริโภคภาคเอกชนเองก็ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะประกอบกับในเรื่องของรายได้ของเกษตรกรเองก็ปรับตัวดีขึ้นในไตรมาสที่สี่นี้นะคะเนื่องจากเรื่องของ ด้านราคาเป็นสำคัญเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนเองก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะ รวมทั้งในเรื่องของการส่งออกแล้วก็การผลิตเองนะคะ ก็หดตัวน้อยลงเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของอุปสงค์ของประเทศคู่ค้าที่ปรับตัวดีขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ เราจะเห็นการขยายตัวนะคะอย่างต่อเนื่องจากไตรมาสที่สามค่ะ
ปีหกเจ็ดเป็นไงบ้างครับท่านผอครับ
อะไรนะคะ
ปีหกเจ็ดเป็นไงบ้างครับ
ปีหกเจ็ดเหรอคะ เราก็คิดว่ายังคงขยายตัวนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ก็อาจจะชะลอลงไปบ้างนะคะ ซึ่งการที่จะชะลอตัวลงเนี่ยก็อาจจะมาในภาคของการท่องเที่ยวนะคะ ที่คาดว่าอาจจะชะลอลงไปบ้างนะคะ เมื่อเทียบกับปีหกหกนะคะ แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการลงทุนภาคการก่อสร้างเช่นเดียวกันนะคะ ต้องต้องเรียนว่าในปีหกหกเองเนี่ยภาคการก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหกเจ็ดเองก็อาจจะชะลอลงไป เนื่องจากว่ามีการเร่งไปในปีหกหกแล้วค่ะ
ในช่วงไตรมาสสี่ครับในเรื่องของยาราคายางพารา
ค่ะ ราคายางพารานะคะก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามาจากส่วนเรื่องของผลผลิตนะคะที่น้อยลงไปนะคะ ก็มาจากเรื่องของสภาวะอากาศนะคะทำให้การกรีดยางพาราเองเนี่ยปรับลดลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีช่วงหน้าฝนที่ฝนเยอะก็ทำให้ไปกรีดยางได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะคะ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะเติบโตอยู่นะคะ แต่ว่าต้องเรียนตรงๆว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยในเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็ยังเข้ามาไม่ได้มากนักนะคะ ก็คงต้องขอดูว่าจากหนึ่งมีนาคมที่ที่กำลังจะถึง ถ้าเกิดว่าฟรีวีซ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่ในไตรมาสหนึ่งนะคะ ดูว่ามันจะมีผลทำให้เรามีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นมากน้อยเพียงใดนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าสิ่งที่เราเห็นเพิ่มขึ้นเยอะคือนักท่องเที่ยวมาเลเซีย แล้วก็รวมทั้งนักท่องเที่ยวรัสเซียด้วยนะคะ แต่ไตรมาสหนึ่งก็อาจจะเป็นช่วงท้ายๆของเขาที่เขาจะเข้ามานะคะ ก็ต้องดูว่าอาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงเพียงใดนะคะ
ครับหนี้หนี้ครัวเรือนครับ
หนี้ครัวเรือน
ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรแล้วก็เราเรามีมาตรการยังไงครับ
โอ้หนี้ครัวเรือน เอ่อหนี้ครัวเรือนจริงๆหมายจะถามว่าเกิดจากอะไรนี่คงจะยากนิดนึงนะคะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของหนี้ครัวเรือนก็มีปัจจัยหลายๆอย่างทำให้เกิดขึ้น เพราะจริงๆต้องเรียนว่าการเป็นหนี้ไม่ได้หมายความว่าแย่นะคะ เพราะบางคนเนี่ยการเป็นหนี้เนี่ยคือเอาหนี้เนี่ยเพื่อไปทำธุรกิจต่อ หรือว่าไปทำให้มันเกิดผลประโยชน์ขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าปัจจัยมันเป็นอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้คิดว่าการเป็นหนี้ครัวเรือนเราไม่ดี แต่สิ่งที่สำคัญคือทำยังไงให้เป็นหนี้อย่างมีความสุขนะคะ แก้หนี้ได้นะคะ ไม่เป็นหนี้ที่เรียกว่า เอ็น พี แอล มากกว่าค่ะ